มีสติเข้าไว้นะครับ รู้เนื้อรู้ตัวมัน จับความรู้สึกของตัวเองให้ทัน มันพัฒนาสติของตัวเองให้มากนะครับ เวลาที่เราเลี้ยงลูกวัยรุ่นเนี่ย สติเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ บางทีมันมากกว่าความรู้ด้วยซ้ำเนาะเพราะในยุคนี้องค์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงลูกวัยรุ่นก็มีให้คุณอ่านเยอะแยะมากมายเลย บางครั้งเราก็ได้เจอกับความรู้ที่ถูกต้องนะครับ บางครั้งเราก็อาจจะเจอกับความรู้ที่ใช้สำหรับเด็กเล็กนะครับ แล้วเอามาใช้กับวัยรุ่นก็อาจจะยากนิดหนึ่งเป็นความท้าทายของเรา แต่ตัวสติเนี่ยแหละ ตัวรู้เนื้อรู้ตัวเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยที่มันไม่สามารถแบ่งแยกสิ่งใดออกจากกันได้เลยนะครับ ถึงบอกเสมอว่าถ้าใครมีลูกวัยรุ่นนะครับ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่ค่อยให้คุณค่ากับมัน ไม่ค่อยมีเวลาพัฒนาตัวนี้สักเท่าไหร่นั่นก็คือตัวของสติ สติจะเป็นเหมือนสวิตช์ on off เป็นวาล์วในการเปิดปิดนะครับ เปิดปิดอารมณ์ความรู้สึกของเรานะ เปิดปิดปัญญาของเรานะครับ มีสติรู้เนื้อรู้ตัวมันก็จะได้เปรียบคนที่ไม่มีสติไม่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะ วันนี้ใครที่มีลูกวัยรุ่นที่ขี้โมโห ขี้โกรธนะครับ เป็นคนที่มีอารมณ์ มีการแสดงออกอารมณ์แบบชัดเจน หรืออารมณ์รุนแรง ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าสติเป็นตัวแรกๆเลยนะครับ ที่คุณจะต้องมีและต้องใช้มากในการเลี้ยงลูกวัยรุ่น เราต้องให้ความเป็นธรรมอย่างหนึ่งกับเด็กที่เติบโตมาแล้วกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน เป็นคนที่ขี้โมโหขี้โกรธ เด็กกลุ่มเหล่านี้ก็ล้วนเติบโตมาจากการที่มีต้นแบบของความขี้โกรธขี้โมโหนั่นแหละนะครับ ไม่มีเด็กที่ขี้โกรธขี้โมโหอารมณ์ร้อนคนไหนนะครับ เติบโตมาโดยที่คนในบ้านนั้นไม่ไม่มีใครใจร้อน ไม่มีใครเอาแต่ใจ ไม่มีใครขี้โกรธขี้โมโห ไม่มีใครอารมณ์รุนแรง ไม่มีเลยนะครับ ทุกอย่างมันมีที่มาที่ไป มันไม่ใช่ความบังเอิญเนาะ ดังนั้นหลายคนจะพลาดมากนะครับ ตรงที่เวลาเวลาที่เราต้องการอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องของเด็กที่อารมณ์รุนแรง เวลาที่เราแก้นะ เราก็ชอบไปแก้ที่ตัวเด็กโดยตรงนะครับ ถามว่าได้ผลไหม มันก็ได้ผลบ้างแหละ แต่มันไม่ยั่งยืน มันไม่ได้ทำให้เขาดีขึ้นใน แบบเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ทำให้เขาดีขึ้นจนเป็นนิสัยจริงๆอ่ะมันทำให้แค่เขาเก็บกดอารมณ์ความรู้สึกนั้นได้เก่งขึ้นทำให้เขามี มี ช่องทางนะในการซ่อน ซุกซ่อนอารมณ์ความโมโหร้ายความขี้โมโหความขี้โกรธไว้มันเป็นเพียงแค่การกินยาพาราแก้ปวด เนาะ กินยาแก้อักเสบแต่ไม่หมดแผง นะเชื้อวันหนึ่งมันก็ดื้อยานะครับมันน่าแปลกมากเลยผู้ใหญ่หลายคนนะเลี้ยงลูกจนเขากลายเป็นเด็กใจร้อนเป็นเด็กขี้โมโห เป็นคนขี้โกรธเพราะว่ามีใครบางคนในบ้านที่มี พฤติกรรมบางทีพฤติกรรมเนี่ยอาจจะไม่ใช่พฤติกรรมความขี้โกรธก็ได้นะเช่น โค้ชบ้านแม่ไม่เคยมีคนที่ขี้โมโหเลยนะโค้ช เออการที่บ้านคุณไม่มีคนขี้โมโหเนี่ยแต่เขาอาจจะมีคนที่ เป็นตัวกระตุ้นความโมโหในตัวลูกก็ได้ พูดง่ายๆคือไม่ได้หมายความว่า บ้านนั้นจะต้องมีคนขี้ขี้โกรธขี้โมโหขี้หงุดหงิดนะ แล้วลูกคุณถึงจะได้รับการสืบทอด อารมณ์แบบนี้มามันไม่ได้จำเป็นนะอันนี้มันบ้านส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบนี้แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ มันไม่ใช่อารมณ์แบบไดเรกอะถ่ายทอดกันตรงๆมันอาจจะมีพ่อบางคนที่เป็นคนเป๊ะนะเป็นคนเจ้าระเบียบ หรือเป็นคนที่ชอบควบคุมนะเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง เออการที่ได้มีพ่อแบบนี้หรือมีคุณแม่แบบนี้ก็อาจจะไปกระตุ้นเชื้อของความขี้โกรธขี้โมโหขี้ใจร้อนในตัวลูกวัยรุ่นของคุณได้มันก็ไปสร้างปัจจัยให้เกิด พฤติกรรมแบบนี้ในตัวลูกได้เหมือนกันนะครับมันมีทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมนะมันไม่ได้แปลว่ามันจะต้องโกรธเจอโกรธแล้วกลายเป็นโกรธมันไม่ได้แบบไม่ได้แบบนั้นเสมอไปชีวิตมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะครับ มันมีความเป็นศิลปะมากกว่านั้นนะมันไม่ใช่ศาสตร์นะมันเป็นศิลปะของการใช้ชีวิตนะ เราเลยไม่เคยได้ยินเรื่องของศาสตร์แห่งการใช้ชีวิตใช่ไหมเราได้ยินแต่คำว่าศิลปะของการใช้ชีวิตเพราะจริงๆแล้ววิธีการถ่ายทอดอารมณ์ใดๆก็ตามให้ลูกวัยรุ่นเนี่ยมันมีทั้งแบบที่ถ่ายทอดตรงไปตรงมาเนาะพ่อแม่ขี้โมโหก็ถ่ายทอดความขี้โมโหให้ลูกพ่อแม่เป็นคนใจร้อนก็ถ่ายทอดความใจร้อนให้ลูก หรือเป็นอีกแบบนึงก็คือ non direct ก็คือเป็นอะไรที่ไม่ใช่ทางตรงทางอ้อม นะครับพ่อแม่หรือแม่บางคนหรือคนที่เลี้ยงเข้ามาอ่าบางคนเลี้ยงโดยปู่ย่าตายายเนาะปู่ย่าตายายก็จะมีความคิดความเชื่ออีกแบบนึงเนาะ ท่านอาจจะมีทัศนคติความเชื่อบางอย่างนะครับที่ไปกระตุ้น ไปก่อกำเนิดความใจร้อนกับลูกเราก็ได้เนี่ยมันก็เป็นเป็นเรื่องของ non direct นะเป็นเรื่องของ การ ทำให้ลูกของเราขี้โมโหขี้โกรธขี้ใจร้อนเนี่ย ทางอ้อมได้เหมือนกันเนาะมันไม่ได้ตรงๆแบบนี้มันน่ามันเลยน่าแปลกมากที่ คนส่วนใหญ่อันนี้ผมเข้าใจดีอยู่เลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราไม่ได้รู้เรื่องนี้มันเลยทำให้หลายครั้ง เวลาที่เราจะแก้ปัญหาเด็กที่ขี้โมโหหรืออยากจะเลี้ยงเด็กที่ขี้โมโหให้หายขี้โมโหให้หายใจร้อนอย่างเงี้ยเราเลยไปโฟกัสที่ตัวเด็กมากกว่าตัวคนเลี้ยง เนาะอย่างเช่นอ่ะบ้านนึงที่ผมรู้จักเนี่ย ลูกเริ่มวัยรุ่นคือพอเป็นเริ่มวัยรุ่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก่อนเพิ่มเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ต่อให้เด็กใครที่มีอารมณ์ดีแค่ไหนก็ตามแต่พอเป็นวัยรุ่นเนี่ยการทำงานของฮอร์โมนก็มีผลทำให้เขาเนี่ย เกิดความสับสนเกิดสภาวะอารมณ์ที่เริ่มแปรปรวน นะครับเกิดมันไม่ต่างอะไรจากคนมีเมนอ่ะ คุณลองสังเกตอ่ะไม่ต่างอะไรจากเอาใครเป็นคุณพ่อคุณแม่ใครเป็นคุณแม่ใครเป็นคุณพ่อเป็นสามีคุณลองสังเกตดู เวลาที่ภรรยาของเรามีประจำเดือนอ่ะ มนุษย์ประจำเดือนเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เป็นช่วงเวลาที่แบบ มันง่ายต่อการ ที่จะรู้สึกว่า สิ่งต่างๆรอบตัวมันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ เนาะถ้าใครเป็นคุณพ่อก็จะรู้เลยว่าเออเฮ้ย อืมเวลาที่ภรรยาเรามีประจำเดือนเนี่ยเป็นช่วงที่หลายๆครั้งนี่เราเราจะสังเกตเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่รวดเร็วได้หรือใครเป็นคุณแม่คุณก็ยิ่งสังเกตตัวเองได้ชัดเนาะ ถ้าดูจิตดูใจตัวเองอ่ะในตอนเป็นวัยรุ่นหรือตอนเป็นสาวๆนะ ตอนมีประจำเดือนนี่เป็นช่วงเวลาอะไรที่ ที่มันง่ายต่อการจะโกรธใช่ป่ะแต่วัยรุ่นอ่ะมันเป็นไปด้วยระบบของฮอร์โมนนะครับมันไม่ได้แปลว่าเด็กทุกคนเป็นฮอร์โมนฮอร์โมนเป็นวัยรุ่นปุ๊บแล้วมันจะขี้โกรธขี้โมโหใจร้อนอะไรอย่างนี้หรอกแต่ถามว่ามันมีปัจจัยมีผลมีส่วนไหมมันย่อมมีแน่นอนนะครับมันมี ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือมันก็ตามมาด้วยปัจจัยภายในบ้าน ปัจจัยในครอบครัวเนาะมันก็ทำให้ไอ้จาก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นอ่ะมันเพิ่มเป็น สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ หรือเปล่ามันก็เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยของครอบครัวอีกเป็นหลักเลยนะครับผม เนาะวันนี้มาไลฟ์กันตอนกลางวันนะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะครับจาก ในแฟนเพจโค้ชกบที่ปรึกษาด้านวัยรุ่นและครอบครัวนะครับหายไปหลายวันนะครับเป็นสัปดาห์เลยนะครับเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์เลยแหละถ้าจำไม่ผิดนะเป็นช่วงภารกิจติดติดกับติดภารกิจคลาสปีรุ่นสิบสี่นะครับเพิ่งกลับจากทะเลหน้าดำๆอยู่อย่างนี้นะฮะ เพิ่ง พาไปทริปสานสัมพันธ์กันที่เกาะลันตานะครับไปโอ้โหไป ไปยาวเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่เด็กๆวัยรุ่นไปกันสนุกสนานอบอุ่นมากนะครับ คราวนี้พอเราแก้ผิดเนี่ยเราไปโฟกัสที่ตัวลูกวัยรุ่นเนาะเราไปพยายามหาคอร์สอบรมเขาพยายามเอ่อพาเขาไปหาจิตแพทย์ซึ่งจริงๆมันเป็นเรื่องดีนะ การแก้ที่ตัวเด็กการพยายาม ทำอะไรบางอย่างกับตัวลูกเราเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแต่มันอาจจะไม่ได้ส่งผลดีนักถ้าเราโฟกัสแต่ที่ตัวเขาจนลืมว่า ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเราต้องโฟกัสที่ตัวเราเองด้วยนะฮะเราจะต้องแก้ไขตัวเราเองบางอย่างนะเราจะต้องปรับพฤติกรรมการเลี้ยงดูของคนที่เลี้ยงเขาเนาะ มีเด็กหลายคนนะที่ไม่ชอบพ่อตัวเองไม่ชอบพฤติกรรมบางอย่างของพ่อไม่ใช่ว่าไม่รักพ่อนะหมายถึงว่าไม่ชอบพฤติกรรมบางอย่างเช่นพ่อเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนนะพ่อเป็นคนที่จุกจิกจู้จี้มากเลยนะเป็นคนที่แบบเป๊ะเออบางคนก็มีพ่อที่แบบเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบพ่อเรามากเลยพ่อเป็นคนที่มีแบบแผนนะมีระเบียบมีขั้นตอนของตัวเองเป็นมนุษย์ธาตุดินอ่ะเป็นมนุษย์วิศวะอย่างเงี้ยอืม คราวเนี้ยพอเขาไม่ชอบนะสิ่งที่น่าตลกและตกใจมากเลยก็คือว่าพอเขาเริ่มโตขึ้นเป็นวัยรุ่นเริ่มจะ ก้าวพ้นวัยรุ่นนะเขากลับมานั่งค้นพบว่าตัวเองอ่ะมีนิสัยบางอย่างคล้ายคุณพ่อเขาเลย นะยิ่งไม่ชอบเนี่ย บางอย่างมันก็ถูกออกแบบมาว่า จะต้องเป็นแบบนั้น นะฮะยิ่งไม่ชอบอะไรยิ่งไม่โอบกอดยิ่งผลักไสสิ่งใดก็กลายเป็นสิ่งนั้นไปเลย นะครับก็เนี่ยมันเกิดจากความไม่รู้ทั้งนั้นเลยนะเกิดจากความไม่รู้ถามว่าจะเลี้ยงยังไงอย่างแรกเลยคือกลับมาโฟกัสตัวเองกลับมาโฟกัสปัจจัยที่มันก่อให้เกิดพฤติกรรมนี้ของลูก ซึ่งปัจจัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมรอบนอกเพียงอย่างเดียว ต่อให้เกิดจากสภาพแวดล้อมรอบนอกมีเพื่อนขี้โมโหมีสังคมที่รวดเร็วนะปัจจุบันนี้สังคมเราก็รวดเร็วมากนะครับเราชอบอะไรที่รวดเร็วเราช้าๆไม่ได้ นะเราเร่งรีบเนี่ยปัจจัยพวกนี้ก็ก่อให้เกิดความใจร้อนนะเราขับรถบนท้องถนนคุณเห็นไหมเออ เราก็มีน้ำใจต่อกันน้อยลงนะฮะมันมีความรวดเร็วบางอย่างมันมีความเร่งรีบที่ที่ผลักไสความ ใจเย็นออกไปนะอันนี้มันก็เป็นปัจจัยภายนอกแต่ถามว่าเราอะ เราอะเวลาแก้ไขหรือเวลาเราจะเลี้ยงดูอะเราต้องไม่ไปมองปัจจัยภายนอกเพราะว่ามันเป็นปัจจัยที่เราแก้ไขแล้วก็ทำอะไรมากกับมันไม่ได้ อย่าไปหลงทางผิดคิดว่าต้องไปแก้ที่โครงสร้าง อย่าไปหลงทางผิดนะ หลายคนนี่เข้าใจผิดมากเลยโอ้ต้องแก้โครงสร้างต้องแก้ประเทศต้องแก้อะไร เราเราแก้ได้ที่ไหนถ้ามันแก้ได้มันแก้มานานแล้วนะไม่ได้หมายความว่าของเหล่านี้ไม่ได้มีผลต่อปัจจัยการเลี้ยงดูเรามันมีครับแต่คุณอย่าลืมว่าเรานับ เราอะอยู่ในกฎของ ที่มัน เที่ยงตรงเขาเรียกว่าอะไร มันใช้คำว่าเที่ยงตรงไม่ได้เดี๋ยวคนเข้าใจผิด เราอยู่ในกฎที่มันเป็นสัจธรรมมากที่สุดในโลกแล้วนะมันก็คือกฎไตรลักษณ์นะกฎใดๆบนโลกก็แพ้กฎนี้ นะครับกฎนี้มันสอนให้เรากลับมาควบคุมที่ตัวเราเองนะ กฎนี้มันสอนให้เรากลับมาดูใจตัวเราเองก่อนเสมอ กลับมาแก้ไขตัวเองก่อน กลับมาแก้ไขพฤติกรรมของคนที่เลี้ยงดูเขาก่อนเลี้ยงดูลูกเนี่ย กลับมาแก้ตรงนั้นก่อน ถ้าเกิดเออพฤติกรรมนี้มันเกิดจากภรรยา นะครับที่ใจร้อนแล้วเราเป็นคุณพ่อเราไม่สามารถไปเปลี่ยนภรรยาได้ใช่ไหมหรือมันเกิดจากคุณพ่อพ่อเป็นคนแบบนี้แล้วเลี้ยงลูกอย่างนี้ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนคุณพ่อได้พ่อไม่เปิดใจสามีไม่เปิดใจสิ่งแรกที่เราทำคือกลับมาทำตัวเรา เราเองอาจจำเป็นมากๆที่จะต้องเมตตาสามีก่อน เมตตาคนที่อยู่ตรงหน้าให้มาก หลายครั้งเราค้นพบว่าสามีที่เป็นแบบนี้ เป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกเป็นคนใจร้อนหรือภรรยาที่ทำปัจจัยให้ลูกกลายเป็นคนใจร้อนหรือปู่ย่าตายายที่เป็นปัจจัยที่ทำให้เด็กวัยรุ่นหรือลูกของเราเป็นคนใจร้อน หลายครั้งเราพอมองย้อนกลับไปดู เราเองซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวเราเองก็ไม่ได้ เราเองก็ไม่ได้ มีพฤติกรรมที่เอื้อให้คนในครอบครัวเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยเหมือนกัน เราเองไม่ได้มีพฤติกรรมบางอย่างที่เอื้อให้สามีให้ภรรยาให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเราอ่ะ ได้ ง่ายต่อการเปลี่ยนแปลงด้วยเหมือนกันนะเราเราเราเองไม่ได้เอื้อนะครับเช่นอะไรหลายครอบครัวผมเจอผมบอกว่าเอ้ยแม่ แม่ต้องอ่อนโยนกับคุณพ่อให้เยอะนะเนาะอย่างนี้อย่างอย่างในคลาสปีบางท่าน พอเป็นคลาสที่อยู่กันบ่อยๆเนี่ยมันเห็นกันชัดแล้วมันก็สามารถแนะนำกันตรงไปตรงมาได้ แม่แม่ไม่แม่ไม่อ่อนโยนอ่ะแม่รู้สึกว่า พ่อสามีเป็นคนแข็งใช่ไหม แล้วก็แข็งกับลูกไม่ค่อยฟังใช่ไหมแต่แม่ก็ไม่มีพฤติกรรมของความอ่อนโยนใส่พ่อด้วยเหมือนกันแม่ไม่ปฏิบัติพ่อเลย แม่ไม่แม่ไม่ปฏิบัติอย่างอ่อนโยนสม่ำเสมอเลยเนี่ยมันก็ขาดปัจจัยที่ไปช่วยสนับสนุนให้เขาอะ อยากจะแก้ไข อะไรในตัวเองเนาะการที่ใครบางคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลูกของเราใจร้อนเนี่ย บางทีก็เกิดขึ้นเพียงเพราะว่าเขาเองไม่ได้อยู่ภายใต้สภาพแวดล้อมที่เอื้อให้เกิดความใจเย็นด้วยนะพูดง่ายๆอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเปลี่ยนนิสัยภรรยานิดนึงเปลี่ยนนิสัยสามีหรือคนข้างกายนิดนึงเปลี่ยนนิสัยตัวเองนิดนึง คนอื่นในครอบครัวก็ เอื้อแล้วก็รู้ตัวแล้วก็ง่ายต่อการปรับเปลี่ยนนิสัยตัวเองได้มากขึ้นนะอันนี้เรื่องเป็นเรื่องที่ แบบเกิดขึ้นบ่อยมากในสังคมครอบครัวของเรานะครับแล้วก็เป็นอะไรที่มันเป็นศิลปะนะฮะมันเป็นศิลปะเนาะ สวัสดีแม่ระดาพรสวัสดีแม่สุมิตานะครับสวัสดีแม่ โรสแมรี่นะครับผมใครมีคำถามอะไรนะช่วงนี้ก็พิมพ์ถามเข้ามาได้นะครับ หายไปหลายวันเลยไม่แน่ใจว่าคืนนี้น่าจะมีโอกาสมาพูดคุยกับทุกคน หรือเปล่า นะครับ ใครที่เป็นคนสมัครคอร์สวันอาทิตย์นี้นะวัน ศุกร์ยกบ้านรุ่นที่ห้านะครับเจอเตรียมตัวเจอกันนะครับเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมปากกาเตรียมสมุดมาเจอกัน นะครับมาเรียนรู้ร่วมกันนะครับในห้องครึ่งวันก็จะทำให้บ้านของเรามีความสุขผมมั่นใจเลยว่าเนื้อหาที่สอน เรื่องราวที่คุยกันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ไม่ได้ มีใครมานั่ง ไลฟ์ Facebook เรื่องนี้ นะครับแล้วก็ไม่ได้เอาออกมาสอนกันเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเป็นเรื่องที่มันสอนออนไลน์ไม่ได้เนาะก็จะได้มาพูดคุยมาเรียนรู้กันนะครับผม สิ่งหนึ่งอ่ะที่ต้องรู้เพิ่มนะครับให้ ให้เพิ่มหน่อยนะครับสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงลูกวัยรุ่น ที่แบบเป็นคนหัวร้อนเนี่ย คุณลองสังเกตดีๆ อันนี้เป็นเรื่องที่ ลึกซึ้งมากนะครับทุกคนฟังดีๆนะไม่ค่อยได้พูดเรื่องนี้ออกนอกสาธารณะแบบ แบบ ผ่านโลกออนไลน์เท่าไหร่ พูดแบบเจอตัวเท่านั้นนะเนาะ คุณลองสังเกตดีๆนะเด็กที่ก้าวร้าวเด็กที่หัวร้อนเด็กที่ขี้โมโหขี้โกรธ ขี้หงุดหงิด จริงๆแล้วอ่ะมันเกิด ขึ้นจากจิตใต้สำนึกที่มีชื่อว่า เขา กลัวบางอย่างเสมอ จิตใต้สำนึกเนี่ยมันมีความกลัวบางอย่างซ่อนอยู่ และไอ้ความกลัวเนี่ยมันบางทีพอไม่รู้ตัวครับพอเด็กวัยรุ่นไม่รู้ตัวอย่าว่าแต่เด็กวัยรุ่นไม่รู้ตัวเลยเราเองเวลาที่กลัวลึกๆเราไม่รู้ตัวว่าเรากลัวนะครับ มันเลยแสดงออกมาในรูปแบบของความโกรธ เวลาที่เราโกรธเป็นเพราะลึกๆเรากลัวบางอย่าง บางคนกลัวไม่เป็นที่รักเลยพยายามแสดงออกมา ด้วยความอารมณ์ร้อนความโกรธความขี้โมโห บางคนกลัวตัวเองเป็นคนที่ไม่ดีพอกลัวเป็นลูกที่ไม่ดีพอ แสดงออกมาผ่านความโกรธความขี้หงุดหงิดใจความไม่สบอารมณ์ บางคนกลัวการไม่ถูกรักกลัวการไม่เป็นที่รัก ก็แสดงออกมาในรูปแบบของการแสดงอารมณ์ขี้หงุดหงิด ไม่ได้ดั่งใจ นั่นแปลว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทุกความโกรธทุกความขี้โมโหทุกความ ขี้หงุดหงิดใจอารมณ์ร้อนอะไรก็ตามมันเกิดขึ้นเบื้องต้นเรื่องแรกก็คือการโกรธตนเองก่อน หลายครั้งที่เราเห็นเขาโกรธคนอื่นโลกรอบนอกโทษอื่นโทษสังคมโทษนู่นนี่นั่นโทษเราโกรธเราโกรธน้องโกรธโมโหหงุดหงิดพ่อโอ้ยหมดต่างๆมากมาย เบื้องต้นกลไกการทำงานของจิตเบื้องต้นเกิดขึ้นเพราะเขาโกรธตัวเอง โกรธตัวเอง เรื่องนี้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ แล้วคนที่ออกไป ไม่ชม จดไลฟ์จนจบตะกี้เนี้ยก็เขาก็จะไม่รู้ คุณลองนึกภาพ พอเรา ไม่รู้ว่าจริงๆลึกๆแล้ว เขาโกรธตัวเอง เขาเกลียดตัวเอง เขาหงุดหงิดตัวเองเขาโมโหตัวเองก่อนก่อนเสมอที่จะโมโหเราแต่มันเป็นการทำงานแบบรวดเร็วมากนะมันเป็นการทำงานที่เรียกว่าเสี้ยววินาทีเลยแหละ จิตมันทำงานเร็วกว่ากายเสมอ จิตมันทำงานเร็วกว่ากายเสมอคนที่ไม่มีกำลังเลยต้องฝึกมาดูกายก่อน ดู ดูว่าอ๋อเวลาเราโกรธมันมีลมหายใจเป็นยังไงลมหายใจมันแรงขึ้นเร็วขึ้นร้อนขึ้น หน้าอกเราเป็นยังไงอกเรายกขึ้นนะครับ อุณหภูมิร่างกายเป็นยังไงอันนี้คือเราดูกายได้เพราะว่ากายมันช้ากว่าจิต แต่ถ้าใครที่มีสติเร็วเนี่ยมันดูจิตได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราโกรธตัวเองเว้ยเราหงุดหงิดตัวเองเนี่ยเราโมโหที่ตัวเราเองทำสิ่งนี้ไม่ได้เว้ย เราโมโหที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีทางเลือกเว้ย เราโกรธตัวเรามากเลยที่เรารู้สึกว่าเราทำได้ไม่ดีพอเว้ย มันจะเสี้ยววินาทีมันจะเร็วมากๆเลยแต่ถ้าใครดูทันจะรู้เลยว่าเราเกิดกระบวนการแบบนี้ก่อนเราโทษตัวเองเราโกรธตัวเองเราไม่ชอบตัวเองเรารู้สึกโมโหตัวเองก่อนแล้วเราก็เลยแสดงอีก เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผ่านคนอื่น คุณว่าพอคุณรู้ข้อนี้ปุ๊บคุณรู้สึกยังไงกับลูกคุณ พอคุณรู้ปุ๊บว่าจริงๆแล้วเด็กที่ขี้โมโหขี้โกรธขี้วีนเหวี่ยง อารมณ์ร้อนหัวร้อนจริงๆคือเขาหัวร้อนตัวเองก่อน คุณรู้ความจริงข้อนี้คุณรู้สึกยังไงกับลูกคุณ ถ้าใครรู้ข้อนี้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสงสารว่ะ สงสารลูกมากเลยเออเห็นใจเขาเลยนะ เออเห็นใจอ่ะเมตตาเขาเลยอ่ะจากเดิมที่แหมพยายามจะโฟกัสเปลี่ยนเขาแก้ไขเขานะ มันเกิดความรู้สึกเออเมตตาเขาก่อน หลังจากได้ฟังไลฟ์นี้ไปอ่ะคุณมาถูกทางแล้วนะ เพราะนี่คือความรู้สึกนี่คือสิ่งที่จะช่วยให้ลูกของคุณผ่านพ้นกับไอพฤติกรรมนี้ไปได้อย่างถาวร ถาวรเลย แต่ถ้าคุณทำบางสิ่งบางอย่างบนความรู้สึกที่ขาดความเมตตาขาดความเห็นใจขาดความรู้สึกสงสารเราขาดความเมตตาความเห็นใจเพราะเราไม่เข้าใจนะ เราคิดว่าเขาอยากโกรธเราคิดว่าเนี่ยทำไมมันไม่รู้จักคิด พ่อแม่บางคนก็เผลอเข้าใจผิดเนาะ คิดว่าลูกอ่ะมันอยากจะทำแบบนี้ทำตัวไม่น่ารักแบบนี้ คิดไปเองว่าลูกมัน ทำไมมันคิดไม่ได้ คือเราขาดความเมตตาจริงๆเราขาดความเมตตาเราใจแคบไปหน่อย แต่ถ้าเราเกิดความรู้สึกใหม่จากการฟังข้อความตะกี้ที่ผมพูดไป เรารู้สึกว่าเฮ้ย เขาและเรานี่มันคือเพื่อนร่วมทุกข์ร่วม ร่วมเกิดแก่เจ็บตายทั้งนั้นเลยนะเนี่ยเขาคือเขากับเราคือเพื่อนร่วมทุกข์บนโลกใบนี้ทั้งนั้นเลยอ่ะ เราไม่ได้อยากโกรธเขาก็ไม่ได้อยากโกรธ เราไม่อยากหัวร้อนเขาก็ไม่ได้อยากหัวร้อนเลย ทุกครั้งที่เขาหัวร้อนหงุดหงิดขี้โมโหเพราะเขาโมโหตัวเอง พอเรารู้อย่างนี้ปุ๊บเราจะเมตตาเขามากขึ้นเลยนะเราจะสงสารอะ รักเรารักลูกอยู่แล้วแต่เราจะเพิ่มความสงสารและความเมตตาเข้าไปอีกอะ นี่คือความรู้สึกที่หลังจากนี้เราจะ สามารถช่วยเหลือ แก้ไขแล้วก็ดูแลเขาได้ดีมากยิ่งขึ้น ต่อให้คุณใช้วิธีการใดๆบนโลกใบนี้แต่ถ้าคุณขาดความรู้สึกนี้คุณก็ไม่มีวันแก้ไขปัญหาเด็กขี้โกรธขี้โมโหหัวร้อนวีนเหวี่ยงได้อย่างแท้จริง คุณทำได้เพียงแค่ทำให้เขาซ่อนอารมณ์นั้นเอาไว้แล้วไประเบิดเมื่อวันที่เขาเป็นพ่อแม่ แล้วไประเบิดเมื่อวันที่เขาเป็นผู้ใหญ่คุณทำได้แค่นั้น แต่คุณพอมีความรู้สึกอย่างเงี้ยเฮ้ย มันคนละเรื่องเลย มันมีจุดสิ้นสุด นะ แม่ลิบบินบอกว่าลูกสาวเวลาทะเลาะกับเพื่อนชอบทำร้ายตัวเองเกิดจากอะไรคะอ่าอันเนี้ยเห็นไหมเราจะสังเกตเห็นชัดว่าจริงๆแล้วลูกสาวเราอ่ะ เขากำลังโกรธตัวเองอยู่ เขากำลังไม่ชอบตัวเองอย่างแรงเขารู้สึกว่าตัวเองไม่สามารถจัดการกับปัญหาที่เกิดขึ้นได้ หลายคนก็อาจจะเคยรู้สึกว่า ตัวเองตัวเขาเองเนาะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทะเลาะกันกับเพื่อน เราอาจจะกลายเป็นต้นตอหนึ่งเราอาจจะ คือมันเกิดจากความโกรธตัวเองครับคุณแม่มันเกิดจากความโกรธตัวเองเนาะวิธีแก้ไขคือเมตตาสงสารเขาให้เยอะรับฟัง ไม่มีบ้านไหนเลยที่แก้ปัญหาการโกรธขี้โมโหหรือทำร้ายตัวเองได้จากการพยายามสอน ไม่มีไม่มีไม่มีบ้านไหนเลยที่แก้ปัญหาได้ด้วยการพยายาม input คำแนะนำ หรือ เอ่อบอกวิธีการ จัดการตัวเองวิธีการ แก้ไขปัญหาตัวเองให้กับลูกวัยรุ่นไม่มีนะครับบ้านที่ทำแบบนี้ไม่เคยแก้ปัญหาได้จริงๆฟังดีๆนะ มันดูไม่แฟร์ใช่ป่ะแต่ผมบอกตรงๆว่ามันเป็นอย่างนี้แหละ บ้านที่พยายามแนะนำลูกพยายามพูดกับลูกพยายามบอกว่าเขาต้องทำอะไรพยายามเป็นที่ปรึกษาให้กับลูกไม่เคยสาไม่เคยแก้ปัญหานี้ได้อย่างแท้จริง คุณทำได้เพียงแค่ ลูกเก็บความรู้สึกนั้นไว้แล้วไปใช้อีกทีตอนที่เขาเป็นพ่อแม่ ตรงกันข้ามวิธีการแก้ที่ดีที่สุดคือการเมตตาสงสารเข้าอกเข้าใจ และอยู่เป็นเพื่อนเขา เขาอยากร้องไห้ให้เราเห็นร้องเขาอยากทำร้ายตัวเราเองเขาอยากทำร้ายตัวเองให้เราเห็นนั่งอยู่เป็นเพื่อน กอดเขา บอกรักเขา ที่บ้านยิ่งต้องแสดงความรักอย่างไร้เงื่อนไขให้เขาเห็น เพราะอะไร เพราะการที่เขาทะเลาะกับเพื่อนแล้วทำร้ายตัวเองคือเขากลัวไม่เป็นที่รัก เขากลัวไม่เป็นที่รักเขากลัวตัวเองไม่ดีพอ ในบ้านยิ่งต้องทำให้เขาเป็นที่รักในบ้านยิ่งต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขาดีพอสำหรับเราแล้ว นะครับ แม่บอกว่าใช่ค่ะสงสารที่เขาไม่สามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้นะ นี่คือความรู้สึกที่มาถูกทางแล้วถูกทางแล้วครับคุณแม่ เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกบ้านเลยนะครับในช่วงกลางวัน ไลฟ์ Facebook แบบนี้ห่างหายไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลยนะครับเพราะว่าติดภารกิจจริงๆเนาะและสำหรับใครนะครับที่ อยากจะเรียนคอร์สออนไลน์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับทักไปที่ ไลน์ แอดนะครับไปที่ ไลน์ ทางการแอดโค้ชกบนะครับอยู่ในนั้นก็จะได้รับข่าวสารกิจกรรมก่อนใครเสมออยู่แล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเต็มก่อนที่จะเอามาโพสต์ใน Facebook นะครับ ก็ส่วนใครที่สมัครคอร์สวันอาทิตย์นี้เจอตัวครึ่งวันนะครับคอร์สสุขยกบ้านแล้วพบกันนะครับแล้วพบกันนะมาอย่างตรงเวลานะครับเราเรียนกันครึ่งวันเช้าเนาะเรียนกันแค่ครึ่งวันเช้า มาตรงเวลานะครับเลิกตรงเวลาขอบคุณทุกคนอวยพรให้ทุกคนมีความสุขลูกวัยรุ่นวิ่งเข้าหาแล้วก็จงเป็นตัวอย่างที่ดีของการจัดการอารมณ์นะครับแล้วก็ อันนี้ให้โบนัสแท็กนิดนึงนะครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการจัดการอารมณ์เนี่ยมันจะต้องใช้การควบคุมตัวเองนะครับจริงๆการควบคุมตัวเองเป็นแค่หนึ่งในปัจจัยหนึ่งในเจ็ดปัจจัยเท่านั้นเองนะครับ การควบคุมตัวเองจริงๆไม่ได้เกิดขึ้นจากการเก็บกดอารมณ์นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้เอาก้อนหินไปทับหญ้าเอาไว้แล้วบอกว่าหญ้าตรงนั้นหายไปแล้วไม่ใช่นะครับ หญ้ายังอยู่แต่การจัดการอารมณ์ที่ดีของทั้งของคุณเองแล้วก็ของลูกคุณน่ะ คือการโอบกอดอารมณ์นั้น แต่ก่อนเราพยายามแบบว่าผลักไส ลูกโมโหเราผลักไสเราโมโหเราผลักไสผลักไสอารมณ์ทิ้งอ่ะแม่ง ไม่ได้ผลไม่เคยได้ผลเลยนะครับโอบกอดอารมณ์นั้นไว้ยอมรับมัน ไว้วันหลังจะมาคุยเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับทุกคน